เป็นบรรยากาศการเลี้ยงกบนะคะ ของของคุณแม่นะคะเนาะ ดู ตัวใหญ่เลย คุณแม่ก็จะลองเลี้ยงดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะคะ เห็นไหม
แม่มันขบกัดอยู่งัง
นี่นะ
เออ
อ้าวมันมันมีการกัดกันด้วยเหรอ
โอ้
แต่มันก็เย็บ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 ของเขานะ
อยู่บอ
แต่ว่าหนูว่าเป็นต้นไอ้นั้นน่าจะดีนะเมไอ้มันมันไม่ใช่ผักบุ้งอ่ะ มันเป็นต้นอะไรที่มันลอยลอยอยู่กับน้ำอ่ะ มันไม่ใช่ผักตบนะ มันเล็กๆมันมีพันธุ์ใหม่มา
โอ้ตอนนั้น จอก
จอกเหรอ เออ